อ่าวันนี
ครับสวัสดีครับสวัสดีค้รับ
กับเพลงใหม่
กับเพลงใหม่ครับอัลบั้มใหม่ด้วยฮะ
อืมพี่ดังพี่ดังเล่าให้ฟัง ค่ะ
วันนี้ มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง ทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอฮะ
ค่ะ
กำกับโดยคุณปู่เอกสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มใหม่ด้วยอัลบั้มชื่อ
ค่ะ
The Golden Age
ค่ะในรอบกี่ปียังไงคะพี่ดัง
นะครับ ในรอบหลายๆปีเหมือนกันนะครับแล้วก็สักพัก
<laughs> หลายๆปี
ไม่หลายๆปีสักพักใหญ่ๆแล้วมั้งครับที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมา
ค่ะ
ใช่ครับงานนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับเลยฮะ
ค่ะอืม
ก็จะมีการรวมเพลงด้วยฮะ
อืม
เรียกว่าแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกๆน่าจะหายคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะมันมีจุดไหนที่ทำให้พี่ดัง กลับมาแล้ว
กลับมาฮึดอีกครั้ง
เออ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นงานที่เราตั้งใจทำอยู่แล้วเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำมานานแล้วล่ะฮะ
ค่ะ
ก็คิดกันไว้หลายๆฝ่าย
อืม
นะฮะแล้วก็มามามาเรียกว่าแต่ละฝ่ายก็ร่วมกันทำแล้วก็มารวมประกอบร่างรวมกันเลย
ค่ะ อืมมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่ดังสำหรับกับการกลับมารอบนี้หรือว่ายังคงคอนเซ็ปต์ที่เป็นดังพันกรเหมือนเดิมมีอะไรแปลกใหม่ไหมคะ
ใช่ ก็มีความแตกใหม่ไปตามยุคตามสมัย
อืม
แต่ว่าความเป็นตัวตนก็ยังเป็นดังเหมือนเดิม นะครับก็แตกต่างกันที่
อืม
ปียุคใหม่มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรกันบ้างก็เอามาใส่ในนี้หมดเลยอย่างเงี้ยครับผม
เอ อ
มีความยากง่ายยังไงคะกับการทำเพลงในพศนี้
อืม
จริงๆแล้วมันมันสนุกมากกว่าไม่ได้มองว่ามันคือความยากหรือความง่าย มันคือทำเพลงให้โดนใจเรานั่นแหละ ใช่ไหมฮะคือว่าบางทีแบบถ้ามานั่งคิดว่าจะต้องทำเอาใจทุกคนอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะยากแต่ว่าเราทำให้รู้สึกว่าเรามันถูกใจเรามันดีพอสำหรับตัวเราเองแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่อืม อ่าเอาตัวหลักอืม
คือเอาเอาตัวเองเป็นหลักใช่ใช่
พี่ดาวซุ่มทำอยู่นาน
ค่ะ
กว่าจะแบบเปิดตัว
ก็นานเหมือนกันนะครับใช่ก็มีการเตรียมงานกันนานเหมือนกัน
อืม
ก็จริงๆแล้วมันก็จะได้เห็นกันชัดๆเลยก็น่าช่วงปลายปลายปี ก็น่าจะเป็นเป็นอัลบั้มที่ออกมาอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ อืมแต่สำหรับเพลงนี้เองพูดกลับมาถึงเพลงนี้เพลงที่พี่ดังถ่าย เอ็ม วี เองตรงนี้สำหรับเพลงนี้เองพี่ดังรู้สึกไงบ้าง
ใช่ คือมันเป็นการร้อยเรียงเอาเรื่องราวความทรงจำตั้งแต่สมัยอัลบั้มแรก
ค่ะ
นะฮะจนมาถึงอัลบั้มปัจจุบัน
อืม
มันถึงชื่อว่า Golden Age นั่นเองอันนี้คือเป็นเป็นเป็นยุคที่เรามีความสุขด้วยกันมายุคที่เราแบบเฮฮาปาร์ตี้กันมาตั้งแต่เราเด็กจนเราจนเราเติบโตขึ้นมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้อเพลงมันก็จะเป็นเพลงเป็นการเอา ชื่อเพลงของดังทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะฮะหรือเพลงที่ที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ย
อืม
มาร้อยเรียงกันอยู่ในเพลงเพลงนี้
อยู่ในเนื้อเพลงนี้ด้วย
ในเนื้อเพลงนี้ด้วยใช่
แสดงว่าเพลง
อืม
มันก็
นี้สามารถทำความรู้จักพี่ดังได้หมดเลย
ใช่ครับมันก็จะเป็นเนื้อเพลงของของดังทั้งหมดเกือบทั้งหมดแหละไม่ได้เกือบทั้งหมดหรอกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อยู่ในเพลงนี้มันก็จะพูดถึงว่าเพลงคือชีวิตมันก็จะเปรียบเทียบเหมือนชีวิตรักคนเราอย่างเงี้ยเหมือนคนเราเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันวันเก่าๆมันจบไปแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่นึกถึง เรื่องเรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นรอยยิ้มก็จะเกิดขึ้นก็เหมือนกับการที่หยิบเพลงเพลงของดังขึ้นมาฟังเหมือนกันบางคนอาจจะเติบโตแยกย้ายกันไปทำงานมีภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยฮะพอถึงเวลาแล้วก็พอได้ฟังเพลงแล้วก็บรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมามันก็สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยทุกเพลงของฉันมันเลยเป็นของทุกๆคนนั่นเอง
อืม อ่า ค่ะ อ่าแต่คือเราชอบแล้วเพลงนี้มันก็คือตั้งต้นจากเรานั่นแหละ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วในส่วน
เพลงนี้เป็นเพลงเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟก่อนฮะ
ปล่อยออกมาก่อนเรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อยใช่ครับผม
อ่า
แสดงว่าจะเสิร์ฟเรื่อยๆเลย
ค่ะ
เสิร์ฟเรื่อยๆครับปีนี้เสิร์ฟเรื่อยๆ
ค่ะ เนาะแฟนๆก็ไม่ต้อ่งแบบ
ใช
ไม่ต้องเรียกร้องแล้วเพราะมาละ
มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะกลับมาในส่วนของการถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ดังพล็อตเองหรือว่าอะไรยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ก็จริงๆแล้วก็จริงแล้วกับพี่กู่เนี่ยนางเองก็ทำงานกันมา ตลอดตั้งตั้งแต่อยู่
ค่ะ
อาร์ เอส เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างรู้ใจกันแล้วก็พี่กู่ก็รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม อืม
ก็ส่งเพลงให้พี่กู่ฟังครับแล้วก็ คือ เอ็ม วี นี้มันเป็น เอ็ม วี reminding มัน เอ็ม วี ของความคิดถึง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นการแบบทริบิวต์ให้กับผลงานเพลงที่ผ่านมาของเราด้วยให้กับนักแต่งเพลงทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เลย
อืม ค่ะ
ทำเรื่องขอลิขสิทธิ์เอา เอ็ม วี ตั้งแต่อัลบั้มแรกถูกไหมครับมาตัดสลับมันจะมัน
อ๋อก็จะมีอยู่อย่างนี้ด้วย
ทุกเพลงเป็นการใช่เป็นการคนเห็นก็จะนึกถึงภาพนู้นภาพจะเห็นดังหลากหลายใบหน้าอยู่
ค่ะ
กว่าจะมาวันนี้
ทุกเวอร์ชัน
ทุกเวอร์ชัน ใช่ครับแต่ละ
อืม
เอ็ม
ก็จะ
วี หน้าก็จะไม่เหมือนกันพูดเล่น
ก็จะได้เห็นแฟนๆก็จะได้เห็นแบบรวม
ใช่ ใช่ ก็จะได้เห็นรวมๆความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะเป็น
ความสนุกสนานที่เคยแบบ ความสนุกสนานความทรงจำที่เราเคยแบบร่วมสนุกด้วยกันอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่ เอ็ม วี จะมีตรงมีตกอะไรไหมเพราะว่าพี่ดังก็ขึ้นชื่อแบบว่าเรื่อง เอ็ม วี ที่สุดนะ
เอ็ม วีนี้ไม่มีตกฮะ
ซีน
เป็นความคิดถึงส่วนใหญ่
เป็นซีซั่นใหม่แล้วซีซั่นใหม่
อ่า
อืม
episode ตกเราผ่านไปแล้ว
อ่า
ใช่ แล้วก็ได้แบบทีมงานที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัย อาร์ เอส นะครับมาร่วมงานกันทำพี่ปุ้มพี
อืมค่ะ
อาร์ อย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อัลบั้มหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็มากลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการ รวมตัวกันเป็นเกิด เอ็มวี
อืม
มันเป็น เอ็ม วี แห่งความรักความทรงจำเกี่ยวกับบทเพลงอะไรเงี้ย
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ดังอย่างที่บอกกลับมาเจอกองถ่ายมาเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้เจอคนเก่าๆ
ร้อนดีฮะร้อนมาก
โอเค
รู้สึก passion
นี่แหละ
ใช่ไหม
ยังร้อนแรงเหมือนเดิมไหมคะ
ร้อนไหมฮะพี่ก็รู้สึกเย็นหนาวหนาวอยู่
<laughs>
ร้อนร้อนข้างล่างเย็นเย็นข้าง
เออ
ร้อนร้อนข้างบนเย็นเย็นข้างล่าง นะฮะก็ก็จะเน้นแบบเป็นแนวแฟชั่นดังของแม่นายยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ ก็จะมีความแบบ มีความแบบ summer summer นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมค่ะที่บอกว่าเมื่อกี้เกริ่นมาคอนเสิร์ตใหญ่มาแน่ยังไงเอ่ยพี่ดัง
ครับ ก็จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วยังไม่อุบไปก่อนยังไม่ใช่แต่ว่ามันมีแน่แล้วล่ะมันมีแน่แล้วล่ะประมาณประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
โอ้ไว้ก่อนแต่มันมีแน่ ก็คือในปีนี้แฟนๆเตรียมเงินนะเก็บเงิน
ใช่ แต่ขออุบไปก่อนว่าว่าวันไหนสถานที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกคนแบบว่า
ค่ะ อืม
อะไรนะฮะปักปักหมุดรอไว้เลยอะไรเงี้ย
ปักหมุดรอเก็บเงินรอ
เพราะว่าไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่มานานมากก็คืองานนี้คงแบบตั้งใจเต็มที่ซ้อมเต็มที่ production เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกอย่างเต็มที่หมดใช่
อืมใช้คำว่ากลับมาทวงได้ไหมคะ
จะกลับมาชวนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนจะบัญญัติแต่ว่าก็เป็นงานที่เราไม่ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวมานาน
เออ อา
งานที่เป็นค่อนเสิร์ตเดี่ยวของดังคงไม่ธรรมดา
พี่ดังรับรองได้ไหมว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะใช่ใช่เพราะทีมงานเราค่อนข้างแน่น
อืมเรา ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกคือทุกคนก็รวบรวมไอเดียกันเราไม่ได้ทำมานานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็มีแบบสิ่งที่เราอยากทำมากมาย
ค่ะ อืม
อัดอั้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ในขณะที่สังขารเรายังทำได้อยู่เราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนเพลงเรามีความสุขที่สุดอะไรเงี้ย
อ่า อืมเราก็จะเตรียมปล่อยคงปล่อยของ
ปล่อยของเต็มที่อย่างที่บอกคือ เราก็โตขึ้นโตขึ้นทุกวัน
ค่ะ
มันก็จะมีสิ่งที่เราฝันเราอยากจะทำ แล้วเรายังทำได้อยู่ก็จะทำร่างกายเรายังไหวอยู่ทำอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูฮะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีผ่านไปผ่านไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะมีบางอย่างที่เรา ทำได้มากขึ้นกับบางอย่างที่เรา ทำได้น้อยลงตามกายภาพกันไป
อ่า ค่ะสุด
อย่างเช่นหุ่นก็จะพยายามรักษาหุ่นให้ได้ตอนนี้ยังยังผอมอยู่ก็จงรักจงชมความผอมของนางไว้
เนี่ย
อ่า
ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่
จริง
อนาคตอาจจะไม่รู้ใช่ไหมฮะ อาจจะตัวใหญ่ขึ้นก็ได้
<laughs> ค่ะพี่ดัง
ตามวัยครับ
สุดท้ายให้พี่ดังฝากผลงานเพลงแล้วฝากอัลบั้มพี่ดังนิดนึงว่ามันยังไง
วันนี้ขอบคุณทุกๆทุกๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆแขนงเลยที่รักกันมาตลอดเลยนะฮะติดตามผลงานของดังมาโดยตลอด ยี่สิบหก ปีด้วยนะฮะวันนี้พี่จี๊บก็มาแล้วก็ขอบคุณแบบ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยที่วันนี้เปิดกองกันไกลนิดนึงฮะแต่ว่า
ค่ะ
ภาพสวยแน่นอนเลยเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณหลายๆฝ่ายเหมือนกันขอบคุณทั้ง อาร์ เอส Universal Music นะฮะที่อนุญาตอนุญาตให้เราเอาเพลงมา เอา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 มิวสิกวิดีโอต่างๆเอาภาพเก่าๆมา remind ให้เป็นของขวัญให้กับทุกคนก็ขอฝากอัลบั้มใหม่ The Golden Age นะครับดัง The Golden Age กับซิงเกิลเปิดตัวนะครับเพลงของทุกเพลงกับซิงเกิลเปิดตัวนะครับทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอ
ค่ะ อืม
ครับเพราะว่าทุกเพลงของดังก็ยังเป็นของทุกคนจริงๆครับผม
อ่า ค่ะพี่ดังก็รบกวนถามเรื่องส่วนตัวนะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าผอมอยู่อะไรเงี้ยแฟนๆหลายคนก็แบบ
ครับ
รู้สึกทึ่งมากกับหุ่นของแม่นายตอนนี้คือมันแบบ
ครับผม
slender มากพี่ดังดูแลตัวเองยังไงณตอนนี้
ก็ คือ ความอ้วนคือคือความมีอายุนั่นเองบอกถึงอายุจริงไหมพี่จี๊ดจริงป่ะ ไม่คิดว่าอย่างนั้นนะคือแบบว่าสิ่งที่ยากกับการดูแลตัวเองมันก็คือการคุมน้ำหนัก
<laughs> ค่ะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นนางก็จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะว่าการที่เราจะ sign หรือว่าเอ่อการที่บ่งบอกถึงความมีอายุเนี่ยมันก็คือการมีน้ำหนัก
อ่า
ใช่อันนี้อันนี้เป็น fact ใช่ไหมฮะถ้าเราอ้วนขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกว่าเรา
โอเค อืม
เราจะมีความมีอายุขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆแล้วก็แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย
อ่า อืม ค่ะ
อย่าไปเครียดเรื่องงานมากนะงานก็เครียดให้มันเป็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 นตามปกติแต่ว่า
อืม
หาเวลาให้ตัวเองแบบ ออกกำลังกายและให้ลดให้ทานอาหารมีประโยชน์อย่างเงี้ยและทุกครั้งที่เราเห็นตัวเองเราจะรู้สึกเราจะรู้สึกว่ามีกำลังใจในการ ทำงานอื่นๆดำเนินชีวิตอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่า
อืม ค่ะ
เมื่อเราดูดีปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นดีๆก็จะเข้ามาหมดเราก็จะคิดดีทำดีความมั่นใจเราก็จะเกิดเราทำอะไรเราก็จะทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาภาวะพะวงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะเรามั่นใจเรามันคือสิ่งที่ดีฮะมั่นใจในทางที่ดีนะ
อ่า อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะอืม
ใช่
ก่อนหน้านั้นคือพี่ดังเคยประสบปัญหาแบบนั้นอยู่ใช่ไหมที่น้ำหนักขึ้น
เคยใช่
อ่า
แล้วแบบเราไม่ยอมเอาออกเราจากบ้านเลยเราดูความมั่นใจของพี่ดัง
เออ
ก็ ตั้งใจไว้เลยว่าถ้าใส่กางเกงตัวนี้ไม่ได้ก็จะไม่ไม่เริ่มทำงานเพลง
อือหือเอาจริงๆตอนเนี้ยคือเอวเท่าไหร่พี่ดังนะตอนเนี้ยที่ใส่เนี่ยเราหูเล็กมาก
<laughs> ใช่ พี่ยัง ไม่ได้วัดไม่ได้วัดแต่ว่าคือจะเอาเอาเสื้อผ้าตัวเองเป็นหลักแหละ
อ่า
ถ้ากลับไปใส่ไอ้ตัวเล็กๆไม่ได้เนี่ย
ใช่ คือบอกเลยว่าตอนแรกๆอยากจะร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
คือแบบมันยังยังมันไม่มันติดอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้นใช่
มันไม่ขึ้น
ก็แบบ ก็ยังตอนนั้นยังไม่มีกำลังใจ
ค่ะ
ใช่ก็รู้สึกว่าทำไป ก็อยู่ไปวันๆน่ะอยู่ไปวันๆแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ไม่ท้อนะ
ค่ะ อืม
ก็คือแบบคุมอาหารดูแลตัวเองเพราะรู้ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า จะทั้งจ่ายเงินหมื่นหนึ่งฉันขอขอขอมันยี่สิบโลอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ได้เลยอืม อืม
มันต้องใช้เวลาอย่าแบบใครที่ประสบปัญหาเดียวกันอยู่เนี่ยอย่าใจอย่าแบบ
ค่ะ
อย่าแบบ
ท้อเนาะ
เอออย่าท้อแล้วอย่าแบบบางคนแบบ
ประสบปัญหาอยู่
อยากจะกรี๊ดอะไรเงี้ยเออแต่ว่าต้องทำใจว่ามันต้องใช้เวลา
อืมพี่ดังใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะพอจำได้ไหม
ไม่กี่เดือนเพราะว่านางนางแบบคุมแบบ
ตั้งใจเลย
เร็วมาก
ใช่นางคุมแบบเป็นจริงเป็นจังคือจะพกตาชั่งเลยอ่ะ คือจะฉี่ จะกินน้ำคือนางจะมอนิเตอร์หมดเลยจะต้องดูใช่แล้วมันจะลงเร็วเพราะเราอยู่มันตลอด
ค่ะ ก็คือระเบียบวินัย
วินัยต้องต้องแน่นใช่ใช่
อืม
พี่ดังที่บอกว่าท้อเคยแบบตอนนั้นที่มันรับไม่ได้แล้วคือ ถึงขั้นไหนพี่ดังถึงขั้นแบบว่านอยถึงขั้นไหน
ก็ถึงขั้นแบบไม่อยากไม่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 ไอซีแบบเงียบไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ให้คนถ่ายรูป
อืม
ใช่
ไม่ให้ถ่ายรูปคือแทบจะไม่เห็นอยากอยากเห็นตัวเองในกระจกอ่ะ
อืม
คือวันๆก็แบบใช้ชีวิตนอนแบบ นอนเรื่อยเปื่อยคือนอนเพราะตอนนั้นเราไม่เคยอ้วนมาก่อนดังไม่
ค่ะ
อ่าพี่ดังเป๊ะมาตลอด
เคยอ้วน ใช่ใช่
อืม
พออ้วนแล้วก็จะรับไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยอ้วนเราไม่รู้ว่าต้องไปทฤษฎีไหน
ค่ะ
เริ่มจากทฤษฎีไหนก่อนว่าเราจะต้องแบบ อดอาหารเนี่ยลดคุมอาหารเพราะว่าคุมอาหารคุมยังไงคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็ enjoy eating ใช่ไหมฮะเออก็ค่อยๆค่อยๆศึกษาไปฮะ
ค่ะ
ก็คุมอาหารแล้วค่อยมาแบบ
แต่ไม่
อืม
ไอ เอฟ ใช่ไหมฮะเออ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ เอฟ เสร็จแล้วก็แบบลองออกกำลังกายดู
ค่ะ
พอออกกำลังกายแล้วมันก็รู้สึกเออตอนแรกเราก็ไม่เชื่อในการออกกำลังกายเพราะเราไม่เคยอ้วนเราเคยเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามัน
ควบคู่กันไป ค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอลองดูแล้วเออมันมันสมมติว่าวันวันวันหนึ่งมันลงสองขีดอย่างเงี้ยอ่ะพอออกกำลังกายแล้วกลายเป็นลงสี่ขีดเอาวะเออก็ดีอ่ะพรุ่งนี้ออกอีกอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ่า อ่าค่ะพี่ดังมีการปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นนั้นไหมคะหรือว่าไม่
ไม่ไม่ฮะไม่ฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาเรามีโอกาสได้ไปทำหน้าทำอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็จะ
หมอก็จะทักเขาเองว่าทำไม
เออ
เออเขายิ้มบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเขาจะไม่ค่อยทักตรงๆเขาก็กลัวเราเสียเซลล์เหมือนกัน
ค่ะอืม ค่ะ
เออเขากลัว
อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือใช้เวลาไม่ถึงปีเพราะเราอยู่ในระเบียบวินัย
ใช่ ไม่ถึงปีหกเดือนสี่เดือนนางก็ทำได้แล้วยี่สิบกิโลฮะ
กลับมาร่างเดิมเลย
ใช่ต้องห้ามแบบเขาบอกคนที่แบบ
อยู่ในระเบียบ
พร้อมจะผอมผอมจริงๆอ่ะมันต้องตัดตั้งมันต้องตัดตัดได้อ่ะเขาบอกคนที่ยังไม่ผอมคือคนที่ยังยังไม่ซีเรียสกับมันมากคือแบบมื้อนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยอดเอาเออมื้อนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าอย่าผัดอย่าผัดวันประกันพรุ่ง
อย่าผัดผัดวันประกันพรุ่งใช่ถ้าตั้งแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจให้เต็มที่เลย
ทำเลย อืม
ทุกมื้อ
ค่ะ
เพราะว่ามีเวลากินอีกเยอะ
อื
ใช่
แต่พี่ดังไม่ถึงขั้นตอนนั้นไม่ถึงขั้นแบบเป็นซึมเศร้าใช่ไหมพี่
มเนาะ
ไม่ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าแต่แค่ว่าเป็นความหมดอาลัยตายอยากในการทำงาน
อ่า อ่า
ชีวิตมันนอยเนาะ
ใช่เพราะว่าชีวิตเรามันต้องขายทั้งเพลงขายทั้งตัวตนด้วย
ค่ะ
ภาพลักษณ์ก็สำคัญถ้าเราจะออกมาแบบว่า อ้วนถูกเนี่ยก็จะกลาย
กลับมาอีกแล้ว
ก็ไม่ได
เป็นแบบเอ้อมันก็แบบ มันก็ยังไม่ทันออกก็รู้สึกว่าเทปก็น่าจะขายไม่ได้แล้วล่ะ
อื ม
หรือเพลงก็อาจจะขายไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เลยออกมาเป็นหุ่นแม่นายแบบนี้แบบทุกวันนี้
ก็เลยต้องสู้สู้ใช่ฮะก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองตลอด
อืม ค่ะ อืม
จนใส่กางเกงตัวนี้ได้แล้ว
พอเป๊ะแบบนี้ก็เลยกลายเป็นแม่นายที่เพื่อนๆในโซเชียลแบบว่า ให้การตอบรับดีมากกระแสตอบรับดีมากไม่ว่าแม่นายจะโพสต์อะไรก็
ครับผม ก็อาจจะ
support
อาจจะเป็นเหตุการณ์แบบต้องขอขอบคุณโมเมนต์ช่วงที่อ้วนด้วยที่เราไม่
เออ
ไม่สามารถออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์เล่นพิมพ์เล่นอะไรของ
ค่ะ
เล่นลง
เราไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
หาเพื่อนแก้เหงาบางทีใช้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะทุกคนเออมันมีโอกาสให้เราเสมอแหละทุก ไม่ว่าจะเป็นเป็นช่วงไหนของชีวิตอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มองให้มันกว้างๆมองหลายๆอย่างอย่างเงี้ยื
อ ม
ใช่บางคนวันนี้เราอาจจะเศร้าเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้แต่เราก็เห็นมันจะมีโอกาสนะโอกาสสำหรับสิ่งใหม่ๆมันก็จะมีให้เราอยู่เสมออยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อถอยนะฮะ
อืม ค่ะมันก็เลยเป็นจุดคือจุดเริ่มต้นของการแบบโซเชียลแบบเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลท่านหนึ่งก็มาจากการที่พี่ดังไม่ได้ออกจากบ้านแล้วแบบ
ใช่
โซเชียล
ใช่ฮะใช่
อืม
ทีนี้มันต้องมีวิธีรับมือการใช้โซเชียลยังไงแบบคอมเมนต์มีทั้งบวกทั้งลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างดังเนี่ยโตมากับโตมาเป็นนักร้องโตโตมากับพี่พลคือโตเติบโตมากับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว
อ่า
อืม
คือเราจะไม่ค่อยอันนี้มันจะไม่ค่อยเป็นอุปสรรคสำหรับดังเท่าไหร่
อืม
คือดังจะค่อนข้างจะเข้าใจแล้วก็รับได้
ค่ะ
แต่ว่าเราจะ handle ยังไงให้มัน กับกับเอ่อคอมเมนต์ที่มันดูซีเรียสจังเลยอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันผ่อนคลายกลายเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเบาบางลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะให้ความกระจ่างมากกว่าบางคนเข้าใจอะไรผิดหรือว่าอะไรคอมเมนต์ที่มันแรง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 อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็แค่ยิ้มต้องอารมณ์ดีนะเวลาเราทำงาน ไม่งั้นเจ๊งเจ๊งหมู่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ขึ้นด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
ขอไอนิดนึง
น้องดังสรุปแล้วน้องดังใช้
แต่สบายดีนะฮะ
น้องดังใช้แอดมินกี่คน
แอดมินเหรอฮะ
ใช่
เออเห็นเขาว่าเรามีทีมนะ
อัน สองร้อยคน
เออ
ก็ว่าไปนู่น
ว่าไป
ไม่ถึงหรอกครับ
อืม
ก็อยู่ก็อยู่กันไม่กี่คนหรอกเพียงแต่ว่าเราก็แบบอย่างที่บอกคือเวลาเรามีเวลาว่างต้องอยู่กับมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะคือถ้าทำอะไรก็ต้องทำเป็นคนทำอะไรแล้วก็ทำเต็มที่อ่ะ
ค่ะ
ใช่จริงๆมันก็เริ่มไม่คือมันก็เริ่มจากการ
อืม
เป็นเพจที่มีไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารของดังเท่านั้นเอง
อืม
แล้วมันก็ develop พัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มีก็เริ่มคุยกันเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรพอเราอ้วนเราก็ไม่รู้จะคุยเรื่องจะคุยเรื่องอ้วนก็ไม่กล้า
เออ ค่ะเออ
ก็เลยอ่ะคุยเรื่องอื่นนะคนอื่นก็คุยอะไรกันเราก็คุยกันบ้างเลยช่วงที่เราตอนนั้นนางก็ถือว่านางก็ได้พักจริงๆนะเพราะว่านางก็ไม่ได้คิดว่านางจะคือสมองเราโล่งจริงๆอ่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้คือนาง ทำงาน
หนักมาตลอด
เออทำงานเสร็จก็ต้อง คิดเตรียมงานคิดคอนเซปต์ใหม่ทำคิดงานใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็คิดคิดต่อไปเรื่อยๆคือมันใช้ความคิดตลอด
อืม
ช่วงช่วงนั้นคือช่วงที่แบบฉันไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันจนกว่าจนกว่าเราจะผอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็เลยก็เลย
แต่
แล้วอย่าง
แบบเป็นช่วงที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ตรงนั้นแล้วมันก็ดีไปอีกแบบนึงครับ
และ
อืม
แล้วอย่างข้อความแซ่บๆอย่างเงี้ยใครเป็นคนคิดพี่ดังพี่ดังหรือเปล่า
จริงๆแล้วก็ต้องต้องยกเครดิตให้กับแอดแอดมินเราด้วย
อ่า
นะเราก็ต้องมีแอดมินที่ดีที่เข้าใจเราอะไรเงี้ยคือแอดมินก็จะซึมซับความเป็นดังเยอะเหมือนกัน
อืม อ่า
นะฮะคือบางทีเนี่ยแบบอ้าวบางทีแบบ คือ การพูดกันจาทุกอย่างอ่ะมันมันได้ความเป็นเราไปเยอะพอสมควร
ค่ะอืม
คือแอดมินก็จะคลุกอยู่ด้วยกันมันมาพอสมควร
ก็เลยรู้เลย
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
แต่แอดมินก็
อืม
ใช่
รู้ถึงแบบว่าเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยนะตอนนี้ทุกอย่างด้วยเหมือนกันพี่ดัง
ใช่ คือทุกอันมันเป็นกระแสหมดเลยพี่
ใช่ใช่ฮะ
เออ
ดัง
ใช่เราก็เรามันทำให้มันทำให้เราเนี่ยอ่านทุกๆเพราะมันมันก็จะมีพันธมิตรกันเพจคนนู้นคนนี้เขาก็แบบ
ค่ะ
มาทักมาคุยกันอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราอ่านไปด้วยไง
อืม
เราอ่านเราก็เลยเสพข่าวไปด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าไหนที่เราเห็นว่าเอออันนี้มันตลกจังเลยอะไรเงี้ยเป็นโจ๊กกับขำแล้วก็แบบขึ้น topic เล่นๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจที่ให้ความบันเทิงคลายเครียด
อืม
เหมือนหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะอันนะฮะ
อ่า
ไม่มีการทะเลาะอะไรกับใครทั้งนั้นใช่ไหมพี่ดัง
ไม่มีไม่มีเราจะไม่มีการแบบ
เนาะ
สร้างศัตรู
เออ
หาแต่มิตรภาพกัลยาณมิตรอย่างเดียวอะไรเงี้ย
แล้วถ้าอย่างบางคนเขามาอ่านของเราแล้วแบบมันมันไปโดนเส้นเขาอย่างเงี้ยพี่ดัง
ก็อันนั้นเราก็ต้องเราอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังอยู่แล้วที่แอดมินทุกคนจะต้อง
เออ
จะต้องพึง พึงสำนึกไว้ตลอดเวลาเวลาจะทำงาน ภาษาที่ใช้ก็ต้องให้ภาษาที่มันถูกต้องไม่ไม่เป็นภาษาอะไรที่มันรุนแรงหรือไปกระทบกระทั่งจิตใจคนอื่น
อืม
เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ค่ะ
คือพี่ดังทำมาเพื่อความบันเทิงมากกว่า
ใช่ใช่มาคุยกันอัปเดตกัน
อืม
ชีวิตกันทุกคนก็มีความอารมณ์ขันหมดในตัวแหละมันก็ได้ปล่อยของปล่อยปล่อยมุกกันในยามเหงาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยู่โซเชียลส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียวไง
อืม อ่า ก็มองให้เป็นเรื่องสนุก
อะไรอย่างเงี้ยก็ตอบไปตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ตอบไปตามใจฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ถึงเวลาเจอกันหน้าหน้าถึงเวลาเจอกันหน้าต่อหน้าตัวต่อตัวก็จะไม่ค่อยกล้าคุยกันใช่ไหมแต่ถ้าในเพจเนี่ยโอเคมันไปได้อีก
เออ
step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะอ่า พี่ดังมองไหมคะว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนสำหรับเพจตัวเองหรือไปเรื่อยๆแบบนี้
เราก็ทำไปเรื่อยๆมากกว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอยู่บนความไม่คาดหวังแต่ว่า
ค่ะ อืม
พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ชอบรู้ว่าเออคนที่ ติดตามเราก็ชื่นชอบอะไรกันเราก็พยายามหาสิ่งดีๆแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นประโยชน์เป็นสาระให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าไร้สาระอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ต้องมีความมีความขำขันอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่ามันคือตัวตนเรา
อ่า เนาะโอเคนะ
โอเคค่
โอเค พี่ดังขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะพี่ดั
ค่
ับขอบคุณมากๆค
ง
ะ
รับ
อินเสิร์ตนะคะ
อากาศดีจังเลยฮะ
ดีมาก
จักแร้เปียกเลยเนี่ย
เออ
จะได้เห็น